สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา หาจุดพักครึ่งของ Time Frame เอช สี่ นะครับ มาดูกันว่าการหาจุดพักครึ่งหายังไงครับ อันดับแรกครับตัวนี้ครับก็คือว่าถ้าเกิด เราต้องหาที่ เกิด sig ก่อนนะครับ สมมติสมมติว่าตัวนี้ก็เกิด sig แล้วครับเนี่ย sig time frame เอช สี่ ครับ เสร็จแล้วเราก็มาวัดจาก ราคาตัวนี้ได้เลยครับเนี่ยครับราคา สามสองหนึ่งแปด ครับ บวกไป ที่ราคา สามสามสี่ห้า ครับ คือราคานี้ครับ นี่ครับ สามสามสี่ห้า บวกเสร็จแล้วก็ หาร สอง ก็จะได้ราคาที่ สามสองแปดหนึ่ง คือตรงนี้ครับ ก็คือเนี่ยจุดนี้ครับ สามสองแปดหนึ่งจุดห้า ครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ ให้เรารู้ว่า จุดนี้คือจุดพักสวิงครับ ให้เราคาดการณ์เอาไว้ครับ เราไม่รู้ว่ากราฟจะไปทางไหนครับ แต่ให้เรารู้ว่าจุดนี้คือจุดพักครึ่งของ เอ่อ time frame เอช สี่ ครับ ให้เราดูหน้างานประกอบนะครับ เห็นไหมครับ วัดจาก พี เอ ชุดนี้ครับ นี่ครับ พี เอ ชุดนี้ พี เอ ชุดนี้ไส้หลังซิกเขาเกิด พี เอ แล้วครับเนี่ย พี เอ buy นะครับ เราก็วัดจากชุดนี้ครับ บวกราคาขึ้นไปครับ สามสองหนึ่งแปด บวกไปกับราคา สามสามสี่ห้า แล้วก็หาร สอง ก็จะได้ราคาที่ สามสองแปดหนึ่ง ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ สามสองแปดหนึ่ง จุดหนึ่งห้า ชุดนี้ครับ ชุดแรกนะครับ ดีดขึ้นไปครับ เห็นไหมครับ อาจจะลงมาไม่ถึงก็ได้ แต่ว่าให้เราแบบเผื่อ หรือคาดการณ์เอาไว้ครับ เห็นไหมครับ แต่มาครั้งที่สองคือหลุดนะครับ เนี่ยหลุด ให้เราดูหน้างานประกอบครับ แต่นี่เป็นโซนนะ เป็นโซนของ Time Frame เอช สี่ ครับ เป็น จุดพักครึ่ง นี่ครับ ราคา พักครึ่งชุดนี้ แล้วก็ดันขึ้นไป เห็นไหมครับ เราคำนวณจาก พี เอ ชุดนี้ครับ เพราะว่าไส้หลังซิกอยู่ที่ตรงนี้ครับ ดันไปเลยครับ เห็นไหมครับ พักครึ่งแล้วก็ดันขึ้น โอเคนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ